بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็พบกันในช่วงที่2ของรายการไขข้อข้องใจนะครับอีกครั้งหนึ่ง ครับอาจารย์ครับเมื่อช่วงแรกนะครับเราก็ตอบคำถามกันไปแล้ว
ครับ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่เราจะไปพัก
อืม
กันเมื่อสักครู่นี้ก็คำถามที่จากพี่น้องจากพนัสนิคม
ครับ
ถามในเรื่องของการละหมาด
อืม
คือในเวลาในการละหมาด3 รอกอัตเนี่ยในตะชะฮุดครั้งแรกเนี่ยอ่านว่าอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด
อืม อืม
แล้วลุกขึ้นและในรอกอัตสุดท้าย
อืม
ตอนอ่านจะจบเนี่ยอยากทราบว่ามีที่มาอย่างไร
พี่น้องอย่างนี้นะ
มันเป็นยังไง
มัน มีข้อความคิดเห็นที่แตกต่างกัน
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นความคิดเห็นในลักษณะที่เป็นฟุรุอะ
ครับ
เป็นเรื่องปลีกย่อย
ครับ
นะครับ กลุ่มหนึ่งบอกว่าการนั่งตะชะฮุดครั้งแรก
ครับ
ต้องอ่านตั้งแต่อัตตะฮิยาเรื่อยไปจนกระทั่งถึงอินนะกะฮะมีดุมมะญีด
ครับ
แปลว่ามีซอลาวาตด้วย ซอลาวาตก็คือตั้งแต่อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัด
ครับ
เรื่อยไปจนกระทั่งถึงอินนะกะฮะมีดุมมะญีดจบเลย
ครบเลย ไม่ใช่แค่ว่าอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดแล้วก็ยกขึ้น
ไม่ใช่แค่อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดแล้วก็ลุกขึ้นหรือ
ครับ
อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์แล้วก็ลุกขึ้นไม่ใช่แค่นั้น
ครับ
นี่คือทัศนะหนึ่ง นะอีกทัศนะหนึ่งก็บอกว่าตะชาฮุดครั้งแรกนะให้อ่านเพียงครึ่งเดียว
ครึ่งหนึ่ง
ไม่ต้องซอลาวาตนบี
ครับ
ครึ่งหนึ่งก็ตั้งแต่อัตตะฮิยาเรื่อยมาจนกระทั่ง วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์
มัน แค่นี้พอ
หรือวะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์
ครับ
นะคือมาแค่ครึ่งเดียวไม่ต้องซอลาวาตนบี
ครับ
มีความไม่เหมือนกันเนี่ยสองอย่าง นะ
ครับ
ทีนี้ อุลามะท่านนี้ก็ว่าอย่างนี้อุลามะท่านนี้ก็ว่าอย่างนี้นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องหนึ่งที่ ขอให้เราได้เข้าไปศึกษาดู นะคือจะมาพูดรายละเอียดตรงนี้มันเป็นรายละเอียดที่เยอะนะ
ครับ
เอาเป็นว่าเราได้มาศึกษาดูเอาหนังสือมาอ่านมาศึกษาดูแล้วนะครับเรามีความมั่นใจไปทางไหนก็ขอให้น้ำหนักไปเถอะ โดยเวลาให้น้ำหนักว่าต้องอ่านนะแต่ชาฮุดครั้งแรกก็ต้องอ่านศอลาวาตนบีแต่ชาฮุดครั้งที่สองก็ต้องอ่านศอลาวาตนบีถ้าจะให้น้ำหนักแบบเนี้ยนะ
ครับ ครับ
ก็อย่าไปตำหนิอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาไม่อ่านศอลาวาตนบีในแต่ชาฮุดครั้งแรก
ครับ
อย่าไปตำหนิเขาอ้าวสมมติว่าเรียนศึกษาแล้วโอ้อัลฮัมดุลิลลาห์มีหลักฐานมีอะไรอะไรพร้อมเลย
ครับ
นะสอบถามอาจารย์แล้วอาจารย์หลายๆคนก็ให้น้ำหนักแบบนี้คือ แค่อ่านครึ่งเดียว นะแต่ชาฮุดครั้งแรกนะอ่านมาครึ่งเดียวโดยไม่ต้องมีศอลาวาตนบีถ้าจะให้น้ำหนักไปอย่างนั้นก็อย่าไปตำหนิอีกฝ่ายหนึ่งที่มันตรงกันข้ามกับเรา
ที่อ่านครบเขาอ่านครบ
อย่างเนี้ยผมว่าเราสามารถที่จะอยู่กันได้ในสังคมโดยที่ไม่มีข้อบาดหมางกัน
ครับ
ถ้าเกิดว่าต่างคนต่างจะเอาชนะ
ครับ
ลุกขึ้นมาพับอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าฝ่ายที่ไม่อ่านซอลาวาตนบีในตะชาฮุดครั้งแรกเนี่ยผิด
ครับ
ละหมาดใช้ไม่ได้เลย อีกฝ่ายหนึ่งก็ยกหลักฐานมาแล้วก็มาอัดฝ่ายนี้
อ๋อ ครับ
ในที่สุดหางเครื่องก็จะระส่ำระสายคนรากหญ้าก็จะระส่ำระสายและในที่สุดความขัดแย้งมันก็จะ บะหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น
อืม ครับ
และในที่สุดสังคมของเราก็จะไม่มีความสงบสุขเลย ไม่มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยด้วยฟูรุ
ครับ
ปัญหาปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆเนี่ย
เยอะเล็กน้อย
จะถึงขั้นทำให้เราต้องแตกหักกันไปเลยแยกกลุ่มกันไปเลย
อืม ครับ
ไม่สลามกันเลยอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มอ่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเลย
เหมือน เหมือนตักเบรหรือเปล่าครับอาจารย์ในกรณีตักเบรที่ว่ายกมือไม่ยกมือ
เหมือนกับตักเบตตอนละหมาด
อืม
อันนั้นละหมาดญะนาซะห์
นะครับอืม
ใช่ไหมบางคนก็ยกทั้ง4ครั้งบางคนก็ยกครั้งเดียว
ครับอืม
นะครับ ไอ้ผมเองเนี่ยผมยกครั้งเดียว
เป็นฟูรอไหม ครับ
ด้วยเหตุผลที่ว่าท่านนบียกครั้งเดียวอีก 3ครั้งหรือหลังจากนั้นเนี่ยนบีจะไม่ยกอีก
ครับ อืม
มีหะดีษบอกไว้ชัดเจน
ครับ
ในเมื่อมีหะดีษบอกไว้ชัดเจนแล้วผมก็นำหะดีษมาบอกกับพี่น้องนี่นะที่ผมยึดแบบนี้เพราะด้วยเหตุผลมีหะดีษแบบนี้
ครับ
นะส่วนคนอื่นเขาจะเป็นยังไงก็ตามแต่นะเขาอาจจะถูกก็ได้
ครับ
เราอาจจะผิดก็ได้เผื่อไว้บ้าง
ครับ
นะไม่ได้หมายความว่าโอ้โหเราถูกเขาผิดกูกลมกันไปแบบนี้แล้วคนที่อยู่การในการรับฟังบรรดาคณาจารย์ต่างๆทำยังไงอ่ะ
อืม อืม ครับ
ยุ่งนะ
มันก็
เพราะนั้นถ้าเกิดว่าจะให้น้ำหนักไปในด้านไหนก็ตามแต่
อึดอัดเหมือนกัน ครับ
อย่าไปดูถูกคนที่เขาไม่เหมือนเรา
ครับ
นะ แล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์เรายึดแบบเนี้ย สมมติว่าเรายึดว่าเราจะไม่อ่านศอลาวาตในตะชาฮุดครั้งแรก
อืม อืมคืออ่านแค่ครึ่งเดียว
หลังจากศึกษาดูแล้วหลังจากฟังจากคณาจารย์ดูแล้วเนี่ย เรายึดว่าไม่อ่าน เราก็ต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ หนทางที่ข้าพระองค์ยึดอยู่เนี่ย ถ้ามันผิดนะยาอัลลอฮ์ขอให้ข้าพระองค์นั้นทิ้งหนทางที่ผิดตรงนี้เถอะและหันไปยึดหนทางที่ถูกไอ้คนที่ยึดถือว่า
ครับ ครับ อืม
ตะชาฮุดไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกหรือครั้งที่สองต้องอ่านศอลาวาตนบีทั้งหมดเลยอ่ะ
อืม อ่า
คนที่ยึดแบบนี้ก็ต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะยาอัลลอฮ์
อ๋อครับ
ถ้าหากว่าหนทางที่ข้าพระองค์ยึดอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดขอต่ออัลลอฮ์ให้เบี่ยงเบนให้ข้าพระองค์เนี่ยกลับไปยึดหนทางที่ถูกต้องเลยเถอะ
ครับ อืม
ต่างคนต่างขอดุอาต่ออัลลอฮ์
ครับ
นะแล้วก็อย่าไปทะเลาะกันวุ่นวายอะไรเลยพี่น้อง
อ่า
สังคมของเราในเวลานี้เนี่ยมันมีความปั่นป่วนวุ่นวายมากพอแล้ว
ครับ
อะไรอะไรที่เพลาๆลงอ่ะนะ
ครับ
แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ อยู่ในสังคมแบบมีเอกภาพได้ทำเถอะ
ครับ
นะครับไม่ใช่ขั้นถ้าเกิดว่าเป็นบิดอะห์เต็มๆเลยอันนี้ร่วมไม่ได้ผิดอะกีดะห์เต็มๆอันนี้ร่วมไม่ได้ก็ต้องอธิบายกันไป
อืม ครับ
นะอย่างหมอดูอย่างเงี้ย
อ่า
โทรมาถามเนี่ยโอ้อย่างนี้ร่วมไม่ได้นะปานีปานอมไม่ได้คล้ายๆกับว่า
โอ้ <laughs>
ต้องทิ้งแล้วก็ต้องอธิบายแบบดีๆให้เขาทิ้งซะ
ครับ
จะยอมไม่ได้นะครับแต่ส่วนที่บรรดาอุลามะเองเนี่ยมีมุมมองที่แตกต่างกันก็ทำดุลิลละ
ครับ
พยายามให้มันซอฟลงสักนิดนึงให้เบาลงสักนิดนึงแล้วสังคมของเราก็จะไปได้
อ่า ครับ
ไม่ใช่ทุกอย่างเรื่องเล็กก็ทำเป็นเรื่องใหญ่
เอาไปเต็มที่เลย
เรื่องเล็กก็นำไปสู่การแตกแยกเนี่ยตรงนี้มันไม่ใช่วิถีที่เป็นอิสลามนะ
ครับ
ไม่ใช่วิถีที่เป็นอิสลามต้องใช้แบบอะไรเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ
ฮิกมะห์ เวลาจะพูดเรื่องศาสนา พูดในเรื่องการสร้างความเข้าใจในเรื่องของศาสนาเนี่ยนบีให้เราใช้ฮิกมะห์อุดอูอิลาซะบีลิร็อบบิกะบิลฮิกมะห์อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์เนี่ยใช้ให้เราเนี่ย
ครับ ครับ
เรียกร้องผู้คนไปสู่ศาสนาของพระองค์ด้วยฮิกมะห์
ต้องมีฮิกมะห์ด้วย
ฮิกมะห์แปลว่าอะไร วะมายุติลฮิกมะห์
ครับ
วะมายุติลฮิกมะห์ฟะกอดอูติยะค็อยรอนกะซีรออัลลอฮ์บอกว่าใครก็ตามแต่ที่ถูกประทานฮิกมะห์ให้ อัลลอฮ์ประทานฮิกมะห์ให้แก่เขาเนี่ยเขา
ครับ
ได้รับคุณงามความดีอย่างมากมายมหาศาลฮิกมะห์
ครับ
ฮิกมะห์แปลว่าอะไรพี่น้องให้ความรู้กับพี่น้องนิดหนึ่ง เราคุยในตรงนี้แล้วเนี่ยผมเนี่ยบอกตรงว่ารู้สึกอะไรล่ะ
ครับ
คล้ายๆกับว่าอึดอัดใจมากเหลือเกิน
ครับ
ในความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในระหว่างอุลามะ ของพวกเราเนี่ย
ที่ทั้งหมดเลยนะ
ทั้งหมดนี่แหละอัลลอฮ์บางทีมันเป็นเรื่องหนึ่งที่เราน่า
<coughs>
จะทำอะไรอะไรให้มันดีกว่านี้ได้
ครับ
นะประเด็นเนี่ยที่จะยกขึ้นมาหรืออะไรก็ตามแต่ทำให้มันเบาลงเนี่ยได้โอเคของผมมีน้ำหนักผมให้น้ำหนักอย่างนี้นะ
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยทำไม่ได้นะผมให้น้ำหนักไว้อย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยววันหลังจะชี้แจงรายละเอียดก็ชี้แจงรายละเอียดไป
ครับ อ่า
แต่ก็อย่าไปใช้คำพูดที่เสียดสีดูถูกดูหมิ่นโจมตีไอ้ฝ่ายตรงข้าม
อ่า
ไอ้เสียดสีดูหมิ่นดูถูกโจมตีฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่ซุนนะห์นบี
อืม ครับ
ไม่ใช่ซุนนะห์นบีอย่าทำเลยพี่น้องไอ้เสียดสีดูถูกดูหมิ่นกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องออกห่าง
อืม ครับ
ต้องมีฮิกมะห์ ฮิกมะห์คืออะไร
ครับ
เชคอิบนุลกอยยิม
ครับ
รอฮิมะฮุลลอฮ์ได้บอกเอาไว้เนี่ย
<coughs>
ฮิกมะห์คือนี่ กอลุมายัมบะกีไม่รู้ผมจำหมดหรือเปล่านะ กอลุมายัมบะกีวะฟิอลุมายัมบะกีฟิลวักติลลซียัมบะกี
ครับ
อะลัลวัจฮิลลซียัมบะกี
ครับ
ใช่ไหม
อืม
คือคำพูดและการกระทำที่เหมาะสมที่สุด
ครับ
ถูกนำมาใช้ในกาลเทศะที่มัน
อืม
ดีที่สุดแล้วก็เหมาะสมที่สุด
อืมเวลาที่เหมาะสม
เวลาที่เหมาะสมที่สุด
สถานที่ที่เหมาะสม
ในกาลเทศะนะครับ
อืม ครับกาลเทศะ
เวลาและสถานที่ที่มันสมควรที่สุดเหมาะสมที่สุด